สวัสดีค่ะ เรามาทำนายทายทักโชคชะตาของชาวราศีกุมนะคะ ประจำเดือนกันยายน64กันนะคะ เรามาดูไพ่พลังงาน ชาวราศีกุมมีโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเงินก้อนใหญ่ การหมุนเงินการบริหารการลงทุนก้อนใหญ่ หรือไม่ก็ได้เงินมาจากการทุนทำธุรกิจเกี่ยวกับที่ดินหลักทรัพย์ที่ดินนายหน้าขายที่ดินนะคะ คนที่กำลังจะติดต่อเรื่องที่ดินถือว่าเป็นโอกาสดีอยู่นะคะ ช่วงนี้แล้วมาดูในเรื่องของการงานภาระหน้าที่ปัจจุบันนะคะ การงานภาระหน้าที่ปัจจุบันน่าจะมีปัญหาทางด้านของการงานแต่ปัญหาหลายสิ่งหลายอย่าง มันก็คงไม่มากไปกว่านี้แล้ว มันหยุดแล้ว แต่ขอให้เราควบคุมสติอารมณ์ตัวเองนะคะ สวดมนต์ไหว้พระควบคุมให้ใจนิ่งๆ ก็การงานทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จก็ระวังเรื่องของสุขภาพ อาจจะป่วยอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพป่วยอาจจะทำให้การงานติดขัดได้เรื่องสุขภาพมีผลต่อการงานนะคะ ช่วงนี้แล้วมาดูกระเป๋าเงินของชาวราศีกุมชาวราศีกุม การเงินหมุนไปได้ไหมหมุนไปได้ แต่ว่ารับภาระของตนเองแล้วก็ยังต้องรับภาระของคนอื่นอีกนะคะ รับภาระทั้งของตนเองและของคนอื่นก็อยู่ที่ตัวเราว่าจะไปแบกของคนอื่นด้วยไหมแต่การเงินไปได้เนื่องจากว่าดูตำแหน่งของการเงินดูตำแหน่งของผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะ และตัวเองในส่วนของตัวเองที่ไปลงทุนเอาไว้ ในส่วนของการเงินก็มีโอกาสที่จะได้ดอกออกผลทางด้านของการเงินนะคะ ช่วงนี้มิตรฝูงเพื่อนสหายที่คบกันก็ดีมาก มีโอกาสชักนำเข้ามา ให้เราได้รับเงินเข้ามาทำธุรกิจอะไรๆอย่าง ให้เราได้รับเงินอยู่ ถือว่าดีมากในส่วนของเพื่อนฝูงมิตรสหายนะคะ ช่วงนี้มีโอกาสได้เจอมิตรเก่านะคะ มิตรเก่ามิตรสหายที่หายกันไปนานแล้วก็เข้ามาช่วยเหลือนะคะ หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ดีมากๆ ช่วงนี้เข้ามาช่วยเหลือชาวราศีกุมนะคะ มาดูในบ้านของชาวราศีกุม ชาวราศีกุมมีโอกาสที่จะจ่ายเงินไปกับการซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมรถนะคะ ตรงนี้มีไพ่เงินขึ้นมา ก็จะต้องมีการจ่ายเงินนะคะ มีการจ่ายเงินไปกับบ้านรถซ่อมแซม หรือเสียเงินไปเรื่องของสุขภาพของบุคคลในครอบครัวก็เป็นไปได้นะคะ ต่อไปมาดูเรื่องของคู่ครองคนรัก คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ ชาวราศีกุม คู่ครองคนรักมีโอกาสที่จะไปกู้เงินมาเพื่อจะลงทุนอะไรบางอย่าง เริ่มต้น หรือว่าได้เริ่มต้นงานอะไรบางอย่าง คู่ครองคนรักนะคะ ส่วนคนโสดก็อาจจะมีคนเข้ามา แต่คนที่เข้ามาก็ต้องดูดีๆว่าเขามีคนอื่นอยู่แล้วไหม เราเข้าไปอีก อาจจะเป็นมือที่3นะคะ ก็ระวังนิดนึงในส่วนของความรัก คนโสดก็ระวังมีเป็นมือที่3ได้ เนื่องจากว่าให้ดูดีๆว่าคนที่คบอยู่เขาเลิกกันแล้วยังกับคนรักเก่านะคะ การทำนายทายทักในครั้งนี้เป็นการทำนายทายทักโดยภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ